ครั้งเนี้ยคือแบบว่าเรารู้เลยว่าเราโดนกัดคือช่วงนั้นนะช่วงที่เข้าไปอ่ะคือช่วงนั้นชีวิตเราเริ่มแย่เริ่มป่วยแล้วป่วยเป็นซึมเศร้า หลังจากนั้นไม่นานเราโดนหมายจับตำรวจลงมาจับครั้งนั้นโดนมาตำรวจมาทั้งหมดห้าสิบคนมีตำรวจกรุงเทพนะครับมีทั้งหมดมาทั้งหมดอ่ะสี่ห้าโรงพักสี่ห้าสำนักงานตำรวจมามามาจับเรา
อืม
แล้วก็มีพวกหน่วยงานรัฐมีอะไรด้วย
อืม
ที่มามากับตำรวจใช่กรมการปกครองสารมากัน
ที่เกี่ยวข้องอ่ะ อ่า มาเยอะกว่าครั้งที่แรกอีกนะ
ใช่มาเยอะฝ่าแต่ครั้งนี้บวก
อืม ครับ
ครั้งนี้บวกหมดครั้งนี้ผมบวกครั้งนี้บวกเลย
ขนาดว่ามีปะทะเลยเหรอ
ใช่ครั้งนี้ผมบวก
ยังไงเขามากันห้าสิบเลยนะ มาจับเราคนเดียวเนี่ย
ครั้งนั้นนะครับก็เป็นจุดพีคที่ทำให้ผมมาเป็นอาสาเต็มตัวช่วงที่ผมเข้าไปอ่ะแฟนผมเสียชีวิตแฟนผมเสียชีวิตนะ
เสียชีวิต
ใช่
สืบเนื่องมาจากคดีเราปะ
ใช่ใช่แล้วคือแบบว่า
ใช่เหรอ
ใช่คือเขาคิดมากเขาเครียดอะไรเงี้ยแฟนเสียชีวิตตัวผมอยู่ข้างในตอนนั้น
โอ้โห ช็อตไปอีกทวีคูณเลย
ใช่ครับ ตอนนั้นก็หนักยิ่งกว่าเดิมนะป่วยหนักยิ่งกว่าเดิมนะบวกว่าเราออกมาป่วยหนักยิ่งกว่าเดิมเป็นซึมเศร้าไปอะไรปุ๊บ
คือซึมเศร้าเนี่ยเราไปเป็นตั้งแต่ข้างในแล้ว
ใช่ครับใช่
จากคดีที่เราโดนครั้งเนี้ย
ใช่พอแฟนเสียปุ๊บแต่คือก่อนหน้านั้นก่อนที่ตอนที่ยังอยู่กับแฟนเราก็ค่อนข้างแบบว่าตอนนั้นที่เจอกันเราก็ยังป่วยอยู่เราก็ยังเป็นซึมเศร้าเป็นอะไรอยู่แต่คือว่าพอมาเจอเขาเราเริ่มดีขึ้นแล้วครับพอเขาเสียปุ๊บตอนนั้นกลับมาเป็นหนักมากเป็นหนักถึงขั้นกระโดดสะพานพุทธได้กระโดดสะพานพุทธฆ่าตัวตายตอนนั้น